เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า เนี่ยแสงแดดส่องมาแป๊บหนึ่งมันก็เลือนหายไปนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่กว่าเราจะสร้างชีวิตได้เนี่ยมันใช้เวลานานเหมือนน้ำค้างอ่ะกว่าจะเกิดขึ้นก็ใช้เวลาเป็นคืนแต่พอเช้ามาแค่แดดส่องแดดแดดเลียมันก็เหือดแห้งหายไปในพริบตาในเวลาแค่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนั้นค่ะข้าเจ้าก็โห ย้อนกลับไปโหทำไมเวลามันผ่านไปไวจังเลยอ่ะแป๊บนึงอ่ะเรามาถึงบั้นปลายชีวิตแล้วค่ะแต่ข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตครบถ้วนตามที่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่าข้าเจ้าเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีผู้ใหญ่สั่งสอนไม่มีพ่อแม่ดูแลเพราะฉะนั้นข้าเจ้าจะไม่ถูกใครบงการเลยตั้งแต่เด็กนะคะข้าเจ้าจะเป็นคนที่ได้คิดเองทำเองผิดถูกลองด้วยตัวเองใช้สติปัญญาตัวเองในการสร้างชีวิตนะคะจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนจะกินอะไรไม่มีใครมาสนใจจะไปโรงเรียนจะเรียนวิชาอะไรไม่มีใครมาสนใจนะคะข้าเจ้าก็จะเป็นคนที่เทคแคร์ดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็โชคดีค่ะตั้งแต่ประถมเลยนะคะข้าเจ้าเป็นเด็กที่ มี เป้าหมายชีวิต โดยที่ไม่รู้ตัวโดยที่ไม่มีใครสั่งสอนนะคะก็คือเช้ามาเนี่ยข้าเจ้ารู้แล้วว่าข้าเจ้าจะต้องทำอะไรเพราะข้าเจ้าวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ละวันก็จะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะแล้วก็พอวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีค่ะก็จะเขียนเป้าหมายตัวเองว่าปีนี้ฉันจะต้องเรียนให้ได้ที่หนึ่งปีนี้ฉันจะอ่านหนังสือกี่เล่มปีนี้ฉันจะทำอะไรบ้างฉันจะปรับปรุงตัวเองยังไงจะเป็นเด็กที่รู้จักเขียนตั้งแต่เด็กนะคะก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่ไม่ถูกใครบงการมีชีวิตที่อิสระเสรีแล้วก็เป็นคนที่ทำทันทีก็เลยแบบ ได้ได้รับ การใช้ชีวิตอะที่แบบว่าตามที่ตัวเองต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแล้วก็ถ้า มันพลาดก็ให้อภัยตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะให้อภัยตัวเองได้นะแต่ด้วยความที่ว่า ฟังพวก YouTube ฟังพวก ธรรมะอะไรพวกนี้ค่ะฟังฟังฟังแล้วก็ก็ได้ข้อคิดอ่ะก็คือเออ มัน ยังไงอ่ะ ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองอ่ะเราจะไปต่อไม่ได้แล้วเหมือน เรา fix เหมือนเราแบบถูกไอ้พวกสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจอะดึงดึงเราไว้อย่างนี้นะคะ เหมือนโซ่ตรวนที่ดึงเราไว้อย่างนี้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ forgive ตัวเองให้อภัยตัวเองนะคะแล้วด้วยความที่ว่าข้าเจ้าเนี่ย ขาดความรักความอบอุ่นจากในครอบครัวก็คือเราอยู่คนเดียว มันไม่มีใครมาให้ความรักข้าเจ้าข้าเจ้าเลยไม่เข้าใจความรักไม่เข้าใจการที่จะให้ความรักตัวคนอื่นมันก็เลยเกิดปัญหาการใช้ชีวิตร่วมกับสังคมใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นกลายเป็นคนที่แบบว่ายังไงอะเหมือนแบบ เห็นแก่ตัวโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะฉลาดตามประสบการณ์ตัวเองนะคะด้วยความที่ว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นไม่มีประสบการณ์ในการได้รับความรักจากคนอื่นก็เลยรักคนอื่นไม่เป็นประมาณนั้นก็มีคนด่าข้าเจ้าไว้เหมือนกันว่าชาตินี้ข้าเจ้าจะรักใครไม่เป็นเลยเนื่องจากว่าข้าเจ้าไม่รู้ถึงคุณค่าความรักที่คนอื่นให้มา ก็เลย ไม่มีใครรักข้าเจ้านะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆคนเราเนี่ยถ้าเราอยากได้ความรักเราต้องเรียนรู้ที่จะให้ ความรักแก่คนอื่นนะคะเอออันนี้ข้าเจ้าก็ค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนรอบข้างนะคะแล้วเมื่อวัยผ่านไปผ่านไปเนี่ยข้าเจ้าก็เรียนรู้ที่จะให้ความรักคนอื่นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่า เราเริ่มเติมเต็มความสุขเติมเต็มกิเลสในใจตัวเองนะคะก็เลยเริ่มเรียนรู้ที่จะให้ความรัก ความอบอุ่นกับคนอื่นได้นะคะก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะการที่เรารู้สึกเหงาเรารู้สึกว่าไม่มีใครรักเรานะคะซึ่งในอดีตที่ข้าเจ้า เป็นพวก selfish เป็นพวกแบบเห็นแก่ตัวโดยที่ไม่รู้ตัวก็คือว่า ไม่รู้จักการให้ความรักคนอื่นข้าเจ้าก็เป็นนะคะ